ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ การจะสร้างความเข้าใจให้เกิดกับประชาชนในพื้นที่ได้นั้น จะต้องใช้ทั้งหลักจิตวิทยาและความจริงใจ เหมือนอย่างที่พี่ๆทหารชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์นี้ค่ะ การปฏิบัติการทางจิตวิทยาถือเป็นภารกิจสำคัญของทหารหน่วยรบพิเศษหรือที่รู้จักกันในนามนักรบหมวกแดงในชื่อชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยภารกิจสำคัญของชุดปฏิบัติการทักษิณสัมพันธ์คือการจัดตั้งมวลชนของรัฐสร้างความเข้าใจแก้ไขข่าวที่ถูกบิดเบือนรวมทั้งรับผิดชอบเรื่องการข่าวในพื้นที่เพื่อร่วมสร้างสันติสุขให้คืนกลับมาสู่พื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้อีกครั้งค่ะ
ชุดทักษิณสัมพันธ์นะครับสร้างมาเพื่อให้เป็นหน่วยที่ต้องมาสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับ พี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ โดยชุดนี้ต้องเข้ามาพบปะพัฒนาสัมพันธ์ มาเอาข้อมูลข่าวสารของทางราชการเข้ามาสู่กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ตามที่ตัดสินสัมพันธ์ที่เข้ามาเข้าในบริเวณโรงเรียนมาดูแลโรงเรียนนั้น ทุกคนที่เข้ามานั้นอยากจะมาเข้าพัฒนาโรงเรียน ทักษิณพัฒนาที่เข้ามาชุดนี้เนี่ยรู้สึกว่ากับ นักเรียนอะไรเนี่ยเป็นกันเอง และสามารถช่วยเหลือโรงเรียนได้หลายหลายสิ่งหลายอย่าง
งานด้านมวลชนถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ยากและต้องใช้เวลา แต่พี่ๆทหารทุกคนก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความหวังที่ว่าอยากให้สันติสุขและรอยยิ้มกลับสู่ถิ่นบ้านเกิดของพวกเราอีกครั้งค่ะ ตัสนิมบราเฮง จากโรงเรียนพัฒนาอิสลามวิทยา ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ